คนบลูเบอรี่เพียบเลยตรงนี้ มาเก็บเห็ดค่ะ ว้ายสวย แบบนี้แหละที่เราต้องการ โอ้โห เธอ เธอมันสวยมาก ไป นิ่ม อุ้ย <laughs> บ่เอาเด้อดอก นี่ <laughs> เอ้ย อุ้ย อุ้ย เอาแต่ดอกพันดอก นี่ เจอแล้ว เจอแล้วที่เราต้องการ งัด งัดทั้งงัดทั้งงัด อิว เฮ้ย เอาแต่ดอกน้อยๆเด้อ ฮ่า ดอกใหญ่ ดอกใหญ่น่ะเขานอนกินเร็วทุกคนเห็ดผึ้งขาลายนี่ทางนี้นะ ป้านี่นะ นอนเขามากินขา เออ อันนี้โอเคไม่มีรอยเจาะ สวยมากอันนี้ได้ได้ แบบนี้โอเคขาลายแบบนี้ จะหักให้ดู เออนี่ไง เห็นปะ นอนเขามากิน เอาดอกไป นู่นนู่น เจอแล้วเจอแล้วดอกน้อย เราชอบดอกเล็กๆเล็กๆบางทีซ้ำนี่ก็ไม่กินแน่นอนนะบางเทื่อเนี่ยทุกคน ไม่มีรอยเจาะอุ้ยนี่ไงมีรอยเจาะเห็นบ่นี่ แม่นเลยนี่ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการในป่าวันนี้ ตัดถิ่มในป่านี่ละ หนาวอ่ะ ลมแรง ฝนตกลมแรงหนาว นั้นน่าจะแก่เกินไป นี่ สวยๆ อู้หูหูหู อู้อันนี้งาม อ้วนอ้วน อ้วนอ้วน เออ พันธุ์แบบนี้ดีนะทุกคน อันนี้จะแน่นมากนะพันธุ์นี้ นี่คือเห็ดผึ้งขาลายนะคะ โอ้ แล้วก็เป็นตะแพงโพดนี่ น่ารักมาก นี่ โอ้โห โอ้โห สวยงาม โอ้โห สวยงาม ขาอ้วนๆ ว้าว โอเค นี่ค่ะ Daddy, Daddy, it's a fried chicken. Jimmy, Jimmy, Jimmy. Jimmy, Jimmy, Jimmy. ตัดได้บ่นี่เธอ ตัดเอา อันนี้ตัดเอา นี่ เออ เพิ่งเอามีดไปคืนพี่ไม้บอกฉันไม่ใช้มีดหรอก เอาคืนไป ว้ายเพิ่นเอาคืนผัวผัด ย่างมาบ่ฮอดห้าก้าวมาเจอเห็ดอันนี้แหม <laughs> ตลกมากเลย นี่ค่ะ อู้ขาลาย อ๋อเห็ดผึ้งอีกแบบค่ะ โอ้ยนี่ อะไรเนี่ย อือ นี่ค่ะ เอ้ย เอ้ย เปราะมาก อันนี้บ่แม่นเห็ดไก่เด้ทุกคนเอ้ยตัวนี้ แต่ฉันรู้เลยว่าเห็ดอะไร กินได้ มันเหมือนเห็ดไก่มาก แต่มันไม่ใช่ แต่มันกินได้ อุ๊ย อุ๊ย มือเต็ม เต็ม อุ้ย มีอีก อุ๊ย เยอะเลยตรงนี้ ว้าย แล้วสมันตัน ยาวก็ได้ มีดนี่ นี่นะ อีกดอกนึง อีกดอกนึง อืม เก็บกล่อง เก็บกล่อง ขาลาน้อย นี่ นี่ แน่นๆ แบบนี้ แน่นนะเนี่ย พันธุ์เนี่ย พันธุ์นี้อร่อยกรอบมาก พันธุ์เนี้ย โอ้ย โอ้ย ขาเพิ่น เอาขึ้นนิ่มใส่อันนี้ โอ้ บ่ได้ซะ โอ้ เสียดาย นี่ เย้ นี่ สวยๆ นี่ พันธุ์นี้ที่เราต้องการ โอ้ โอ้ อ้วน โอ้ โอ้ย คือดึกยากแท้ นี่โยน โยนไปเลย อย่ามันแตกมันแตกก็ย่าดอก เดี๋ยวก็ต้องไปตัดอยู่ดีอ่ะ <laughs> ไม่ได้แกงทั้งดอกดอก โอ้โห เธอ ทุกคน ยังต้องไปลุ้นกันนะ เพราะอะไร เห็นไหมรอยเจาะ บ่รู้เห็นบ่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ รอยเจาะ ก็คือแมลงวัน หนอนแมลงวัน เอ้ยได้อยู่ว่ะ ไม่มีหนอนเอาไปเอาไป ดอกเขาได้อยู่ดอกอู้ ท่านเนี่ยขาเขาอ่อนอยู่ค่ะ โอเคเอาไปลุ้นกัน ตัดในป่าอุ้ย มันไม่โฟกัสให้เลย เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น นี่ โอเคเย้ ตรงนี้ได้เยอะเลย ตรงนี้ได้เยอะเลย เอา บางคนเพิ่นก็มักส่องตะกร้าเด้ แม่นบ่ล่ะเอาให้ส่องตะกร้าน้ำ มีดพิงอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่โอเค โอ้บ่แน่ใจว่าเห็ดปวกบ่บัดนี้ ไม่แน่ใจก็ไม่เอานะ เราไม่เสี่ยงนะ สวยเนาะ นี่ สวย สวยมาก สวยมาก I like the tiny one. I like the tiny one. They're so cute. Look. This one yummy, yummy. เดินขึ้นไปไหม ไหวไหม สูงอยู่นะ อือหือ โอ้ย โอเค โอเค เย้ โอ้โห อ้วนมาก รอยกระต่าย โอ้ น่ารัก น่ารักจุงเบย โอ้ โอ้ โอ้เห็ดบนเขา เห็ดโอ้ย โอ้ นี่ เหมือนเห็ดไก่ไหมทุกคนบอกเลยว่า ไม่ใช่นะคะ แต่แบบเป๊ะเวอร์ เหมือนกันมาก แต่ไม่ใช่นะคะ คนเก็บหูคนหู เราเป็นคนเก็บเรารู้ เราเก็บเราสัมผัสเรารู้ ว่าไม่ใช่ ไป มีอีกบ่ ป่ายังแฉะเลย นี่ เห็นป่าบ่ทุกคนยังแฉะเลย สองอาทิตย์ติดหนาวหนาวทุกคน อากาศหนาวหนาว เดี๋ยวไอ้ อาทิตย์หน้ามื้ออื่นเนาะมื้ออื่นนี่แหละสิเริ่ม อันนี้เราได้มื้อนี้ <laughs> สิเริ่มร้อนค่ะ แล้วเพิ่นก็สิร้อนร้อนอยู่ไอ้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสี่ห้าวันนี่แหละ เออ งงปะ โอ้สวยอันนี้ สวยมาก นี่ โอ้ สวย ทุกคน ถ้าป่าแบบนี้เนาะ ถ้าแบบอาทิตย์หน้า ฮ้อนนี่เห็ดก็จะขึ้นพรึบอีกรอบได้นี่ นี่ขนาดเขาพยายาม เขาก็พยายามขึ้นในเฮาอยู่นี่ นี่ โอ้ย หนักแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว ย่างหลายโคกเลยดิ <laughs> เหนื่อย ทั้งเหนื่อยทั้งหนาวทุกคน เพราะว่าฝนตกลิ้น มันก็สิเย็น เดี๋ยวจะ กลับที่แคมป์ละ เดี๋ยวจะไป ต้มเห็ดน้ำ ถ้าบ่ต้มนี่เสีย เพราะว่าเราไม่ได้กลับ เราค้าง สองคืนแล้วนะคะ อู้ เขาบอกจะกลับ เจออีก โอ้โห น่ารัก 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 นี่ ว้าว ว้าว นี่ โอ้สวยมาก สวยมากทุกคน อันนี้ได้ไหม โอ้ย อันนี้ไม่ได้ เออ นี่ทุกคน อุ้ยสวย เจออีก สวยๆ น่ารัก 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 เห็นฝนตกบ่หยุดกระใจคอบ่ดีเลยทุกคน เพราะว่าอากาศเย็น ปีนี้อากาศโคตรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ คือแบบ เดี๋ยวก็แบบฝนแล้วก็หนาวหนาว แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็สิฮ้อน นั่งตากฝนทา ตากฝนทาเมียพ่อใหญ่ใหม่ก็ได้พวกเนี้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝน โอ้ ไปละไปละ บ๊ายบายค่ะ อุ้ยทุกคน เจอเห็ดสวยสวยอุ้ย อุ้ย เนี่ยขากลับ โอ้โห ให้พี่ใหม่ถอยรถจากจาก ถอยรถจากจาก โอ้โห สวย นี่ น่ารัก โอ้โห อ้วนมาก อ้วนมาก นี่ โอ้ ดีใจ ผลอีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ไง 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 นี่ไงกำลังโผล่ อ้าว เสียดายนิ่ม ตัวนี้นิ่ม โอ้ กระรอกกินแล้ว เอ้ กระรอกกระต่าย เอาไว้ให้เพิ่นซะซะ โอเค โอ้ โอ้ ทุกคน ดู โอ้ โอ้ นี่ นี่ โอ้ สวย สวย เหมือนเห็ดไก่ไหมคะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ แต่เขาเหมือนมาก อืม แต่กินได้ค่ะ กินได้นะคะ เอ้ยอันนี้มีหนอน เอ้ยมีหนอน เอาไปก่อน เอาค่อยไปซ่อม นี่อู้ อันนี้ขาเขาสิเปาะกว่าเห็ดไก่ค่ะ จะมีความกรอบ เปาะเห็ดไก่สิมีความเหนียวกว่าค่ะ ในความรู้สึกนะ นี่ นี่เขาจะมีความกรอบ แต่ไม่เห็ดไก่จะมีความเหนียว เห็นบ่ล่ะ <laughs> บอกพี่ไม้ว่าฉันจบแล้วเก็บเห็ด ต่อไปเป็นเวลาของคุณ <laughs> เห็นแนมเห็นเห็ดเห็นรถเห็นแกไอ้ถอยรถจากจาก อ้ายเวลาของคุณมันหมดแล้วเพิ่นว่า <laughs> ขอเวลาแก อืม โอเค ดีใจ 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 เย้ มาเจอพริกเอีย อันนี้คนละป่านะคะ เมื่อปีนี้เยอะจริงๆปีนี้ ไม่สวย เอ๊ะเหมือนจะเป็นรานะเนี่ย เหมือนจะเป็นรานะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า นี่ไง โอ้ มีแล้วเพิ่งเพิ่งหวานออกแล้ว เอ๊ะก็ลอกเอาขาเขาไปกินแล้วทุกคนแต่ดอกเขายังแข็งแรงอยู่ เนี่ย เริ่มออกแล้ว อืม อืมเห็ดผึ้งหวานมาเร็ว อันนี้เป็นเห็ดม้านะคะ เนี่ยเห็ดม้า เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอเขาดอกใหญ่ โอ้ นี่ค่ะ ดอกใหญ่นะเนี่ย ปกติเคยเจอแต่ดอกเล็กๆ แวะเก็บเห็ด เนี่ยค่ะ อันนี้ได้ไปเจอเห็ดไอ้ฮอกส์ เห็ดปีกปีกนกนั่นแหละ เจอดอกอ่อนค่ะ ที่ไม่เจอ นี่ค่ะ อืมเย้ เก็บเห็ด เก็บเห็ดอีกนิดนึง อีกนิดหน่อยก่อนกลับบ้าน เอออันนี้เปียกคนมาก อันนี้ไม่ได้ละ เฮ้ยไม่ได้ เปราะมาก นี่ มันจะเป็นขนขนนะคะ อืม เจอผึ้งขาลาย เจออีกหนึ่งดอก อ้วนๆ อ้วนๆ <laughs> อันนี้อาจ คลิปนี้อาจจะไม่ ไม่ยาวนะคะ เพราะป่านี้ไม่ค่อยจะมีเห็ดเลย